โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูDecoตัวนี้นะครับนะ ก็เป็นตำแหน่ง AMF นะทุกคนก็ค่าพลังอยู่ที่ 95 นะทุกคนเอามาลงเล่นก็อยู่ที่ 97 นะทุกคนนะ ก็มาดูส่วนสูงของเขาก่อนดีกว่านะส่วนสูงเขาอยู่ที่ 174 นะทุกคนอายุ 28 นะทุกคน มาดูค่า stat เขาดีกว่านะครับนะเกมรุกของเขานะจะอยู่ที่ 77 นะทุกคน การครองบอลอยู่ที่ 93 เลยนะครับ ทุกคนแล้วการเลี้ยงบอลอยู่ที่ 90 นะ แล้วก็การเลี้ยงบอลปกติอยู่ที่ 90 เหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็จ่ายบอลสั้นอยู่ที่ 97 นะทุกคนจ่ายบอลยาวอยู่ที่ 90 นะทุกคน บอกเลยตัวนี้โคตรดีครับ แล้วก็การจบสกอร์อยู่ที่ 71 นะทุกคน ลูกโหม่งอยู่ที่ 53 ลูกตั้งเตะอยู่ที่ 83 นะทุกคน ลูกโค้งอยู่ที่ 79 นะทุกคนนะ แล้วก็จะมีการเล่นเกมรับอยู่ที่ 56 นะทุกคน การแย่งบอลอยู่ที่ 54 ความดุดันอยู่ที่ 60 นะทุกคน ช่วยเกมรับอยู่ที่ 58 นะทุกคน แล้วมาดูส่วนของความวิ่งเร็วนะครับ ความวิ่งเร็วของเขานะจะอยู่ที่ 70 เลยนะทุกคน แล้วก็วิ่งออกตัวนะอยู่ที่ 79 ความแรงในการยิงอยู่ที่ 83 นะทุกคน ถือว่าเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็การกระโดดอยู่ที่ 56 นะทุกคน การเข้าปะทะอยู่ที่ 59 ความดุดันอยู่ที่ 78 นะทุกคน ความอึดอยู่ที่ 80 นะทุกคน นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะลองไปเล่นกับบอทให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าวิธีการเล่นยังไงนะครับนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ มาครับทุกคนอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ เดี๋ยวมาดูDecoของเราดีกว่านะครับ ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ทุกคน ก็ลองดูครับนะว่าจ่ายบอลสั้นบอลยาวของเขามันจะดีแค่ไหนนะทุกคนนี่ครับ จ่ายบอลสั้นของเขาอยู่ที่ 97 นะทุกคนไม่จะบ้าตายนะ ทุกคนก็ลองดูเองแล้วกันนะครับจ่ายบอลขนาดนี้ แล้วจ่ายบอลยาวของเขาจะอยู่ที่ 90 นะทุกคนดูครับ มันเป็นอะไรที่แบบ perfect มากๆครับนะ ทุกคนลองดูเองแล้วกันนะครับนะ อันนี้ผมลองจ่ายบอลให้ดูเฉยๆก่อนแล้วกันนะครับนะ นี่ครับทุกคนลองดู อันนี้ก็ ยิงสักหน่อยครับทุกคน ความแรงในการยิงของเขานะอยู่ที่ 85 โอ้จะบ้าตายไปแล้วตัวนี้ โอ้โหเป็นตัวแจกฟรีที่แบบโคตรนั่นเลยครับนะไม่ได้แจกฟรีดิเขาให้สุ่มฟรีนะทุกคนในช่วงปีใหม่ แจกแบบโคตรยับบอกเลยปีใหม่นี้ ได้มาตัวเดียวแม่งพัฒนาทีมได้เยอะมากครับทุกคน โดยเฉพาะตัวนี้นะครับนะ นี่ครับโอ้โห สวยจัดผมชอบมากๆครับชื่นชอบตัวนี้นะ ชื่นชอบเป็นพิเศษเลยนะครับนะ จ่ายบอลก็ได้ยิงก็ได้นะทุกคนวิ่งก็เร็วพอสมควรนะทุกคนลองดูครับอันนี้วิ่ง70นะทุกคนความเร็วในการ วิ่งนะทุกคน เดี๋ยวลองดูครับ นี่นะ โกแทบร้องครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ยบอทมันโหดเกินไปละ เดี๋ยวเจอลูกนี้ไป โอ้ย แม่ง โคตรโหดแล้วก็ความอึดของเขานะจะอยู่ที่80ใช่ไหมครับทุกคนมันก็อึดพอสมควรเลยนะครับนะเอามาเล่นก็ได้หลายอยู่นะครับนะก็อาจจะครึ่งแรกอาจจะ เล่นได้ดีเลยแล้วกันนะครับนะทุกคน มา แต่ว่าครึ่งสองผมก็ได้เปลี่ยนพวกเนย์มาร์ลงมาแทนนะครับทุกคนนะผมจะเอาเนย์มาร์ลงมาเล่นครึ่งที่สองนะทุกคนในตัวนี้นะมาเล่นแทนตัวนี้นะครับ ปึ๊บยังไงครับ เปิดบอลก็ดีนะครับนะเปิดมุมก็ดีเปิดบอลก็ดีนะครับทุกคน ปึ๊บดูครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเอ็มเป้เปิดแล้วกัน แม็กซี่ แม็กซี่ไม่เข้าว่ะ แต่ว่าแม็กซี่ไม่ได้ตัวหลักของเรานะครับทุกคนในวันนี้ Deco ของเราอยู่ไหนครับ Deco ของเราจะอยู่กลางๆนะทุกคนกลางแบบกลางตัวรุกอะ อยู่ไหนวะเดี๋ยวผมหาเขาก่อนแล้วกันนะครับ นี่อยู่นี่แน่นอนครับโอ้โหโดนตัดบอลนิกเก้ ทำไมไม่วิ่งมาช่วยวะเมื่อกี้ จะลองส่งให้เขาดูนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เล่นกองหน้านะทุกคนอาจจะดึงได้ลำบากนิดนึงนะทุกคน เพราะเขาเป็นตัวกลางเนาะมันก็ต้องคอยอยู่กลางๆนั้นเองนะทุกคน นี่ครับ ยิงไกล โดนผู้รักษาประตูซะ อีกลูกหนึ่ง สวยจัดครับทุกคนลูกนี้ สวยจัดครับจะไม่ดูท่าดีใจแล้วกันนะครับนะเสียเวลา ปักโอ้โหชนเสาเข้าสวยงามมากครับทุกคน โอ้สวยจริงครับลูกนี้ ดูครับภาพช้าๆ slow motion โอ้โห สวยจริงครับทุกคนแล้วก็การจบสกอร์เขานะอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะทุกคนมันอยู่ที่71นะทุกคนการจบสกอร์เขาเนาะแล้วก็ดูความเร็วในการวิ่งของเขาแล้วก็ ยิง บอลยังไม่ออกหรอบอลยังไม่ออก แต่ว่า ความเหนื่อยของเขานะมันแบบโอ้โหยุบมากๆครับทุกคนดูดิ เราก็อย่าไปใช้เขามากแล้วกันนะ แบบว่ามัน หมดเกือบครึ่งหลอดแล้วครับทุกคนในตอนนี้ นะหมดเกือบครึ่งหลอดแล้วนะ เป็นอะไรที่แบบว่า น่าเหนื่อยใจนะครับนะนักเตะของเราแบบว่า น่าจะอึดอีกสักหน่อยนะทุกคนนะอยู่ในเกมอีกสักหน่อยนะเพราะว่า ยังไม่ผ่านครึ่งแรกเลยนะครับนะ มันก็จะหมดแต่แล้วนะครับหลอดเห็นไหมเห็นหลอดไหมทุกคน ใกล้จะหมดแล้วอ่ะโอ้โหมันอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน เป็นข้อเสียของ พวกการ์ดพวกนี้เลยนะครับทุกคน ก็อาจจะเล่นแรกในตอนแรกๆนะทุกคนที่เอาลงมาเนาะแต่หลังๆมานี่ก็จะเล่นไม่ได้ครับต้องให้เขาเปิดโค้งครับโอ้โหจะลองนะทุกคน เดี๋ยวลองให้เขาเปิดโค้งดีกว่านะครับนะในครึ่งหลังนะทุกคน เดี๋ยวดูครับในการเปิดโค้งนะลูกโค้งของเขานะอยู่ที่79นะทุกคน เดี๋ยวจะลองให้เขา ใช้ลูกโค้งดูแล้วกันนะครับนะวิ่งแหวกมาอย่างนี้ ปึ๊บ นี่ โอ้โห เนี่ยกักโค้งของผม ก็โค้งอยู่นะครับทุกคนแต่ว่ามันไม่มีภาพ slow motion ให้ดูทุกคน ถือว่าเปิดก็ดีนะทุกคนตัวนี้ สวยจัดมาเอาดิ โอเค ตรงแม็กซี่โอ้โห ไม่ถึงอะ มาวิ่งมาช่วยหน่อย นี่ครับทุกคนลองดู เกือบเข้า โอ้โหไม่เข้าวะทุกคน โอ้โหไม่เข้าอ่ะทุกคน ลูกนี้เสียดายมากๆครับ เอาครับแจ้ง ส่งมา นี่ก็จริงโอ้โห ช้าไปนิดนึงครับหลอดม่วงนะ หลอดม่วงมันช้ามากๆครับทุกคนแต่ยิงโคตรแรง ทำไมมันกันดีนะก็บอด ทึบ ยิง รอจังหวะอยู่นะครับทุกคนโอ้ ดูครับลูกนี้สวยจัดครับทุกคน ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับในคลิปนี้นะทุกคนก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับท่านทุกคน ก็จบไปในฉากสวยๆนะทุกคนที่เขายิงประตูได้นะ นี่ครับปึ๊ก โอ้โหสวยจัดครับ วันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ